ขอเสียงจวนๆให้กับพี่บอยพี่แอนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สิบอกว่านอกจากพี่น้องเป็นลูกค้าเสรีการไฟฟ้า
ครับ
เราทั้งสองคนก็เป็นลูกค้าเช่นเดียวกัน
ใช่ฮะทั้งหมดทั้งบ้านใหม่บ้านเก่าทั้งโรงแรม
ใช่ โรงแรม
นะอะไรก็แล้วแต่ที่เราจำเป็นที่ต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเฮียบูมก็ดูแลพวกเราเสรีการไฟฟ้าดูแลโรงแรมเดอะบอลกีทั้งหลังเลย
ใช่แล้ว ค่ะ ทั้งใช่ทั้งหมดเลย
นะครับ ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับที่เสรีการไฟฟ้าฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้คืนกำไรให้กับพี่น้องชาวสว่างแดนดินแล้วก็ลูกค้าที่น่ารักของเสรีการไฟฟ้าขอสิจ้า
ใช่ ค่ะ
จบงานนี้แล้วไปต่อที่งานทุ่งสีเมืองเด้อเมื่อแรกนะครับหมอลำใจเกินร้อยกับแอนอรดี
ค่ะ
ทักทายพี่น้องผู้เบิ่งไหลสดอยู่ทางบ้านเอาบ่เสียเวลาครับจวดเลย
วันนี้มาพร้อมกับทีมงานอาจารย์นักดนตรีค่ะอรดีแบนด์แล้วก็น้องเวฟนวพลค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอลำปลายมาจังหวัดบุรีรัมย์ฝากตอนพี่น้องไปน้ำในเด้อ โสดเด้นี่แม่นี่ หัวแต่19เด้ อ่ะ มาพร้อมกับสี่สาวดาวยั่ว สาวน้อยตกน้ำแน่ๆเหรอวันนี้
แน่นอน
เอ๊ะเอ๊ะ น้ำโขง ขอบพระคุณมาลัยสวยๆด้วยนะคะรางวัลน้ำใจด้วยค่ะ น้ำโขง ขอมอนิเตอร์ไมค์พี่บอยหน่อยค่ะ เตี้ยลงสาละวะ อย่าลืมสาวเล่าวเวียงจันทน์แม่นะ ขอบคุณค่ะ โอ้ขอบพระคุณค่ะเยแม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆนะจ้า
แหล่จ้า ขอเสียงสาวแหล่สว่างแดนดินเลยจ้า ได้มาพบคนงาม กันล่ะ
จ้า
ไม่จริงๆแล้ว เห็นพี่แล้วก็พี่มีความรู้สึกว่าชีวิตคนเราบางทีมันไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากมาย
ค่ะ
เนาะทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุขให้รีบทำเพราะไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะมีจริงหรือเปล่า
ใช่ คือจังแม่ๆมาให้กำลังใจมื้อนี้ก็ซ้ำว่ามาหาความสุขมาหาสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบแล้วก็ตัวเองติดตามมานานหลายๆคนมานั่งให้กำลังใจเฮา
ครับ แมนครับ
ฮ้อนปานใดก็อดเอาได้แม่คนมันมักเนาะแม่นบ่จ้าโอ้ยนี่แหล้วจังซั่นแหล้วค่ะ
อันนี้คือความสุขเราเก็บความรู้สึกดีๆหนาเวทีไปเติมกำลังกายกำลังใจกันพี่น้องมีรอยยิ้มเสียงปรบมือนั่นก็หมายถึงว่าส่งกำลังใจให้บอยกับแอน
แม่นค่ะ
บอยกับแอนบ่มีอย่างตอบแทนนอกจากเสียงเพลงพลังบวกให้กับทุกท่านนะครับ เป็นอย่างก็น้อง ป้า
บ่เหลียวง่ายเด้นี่
เอิ้นคอยอ้าย
เออ <laughs> ไปเป็นจังไดโอ้ย
ฮะ อีหยังก็เย่ยข่อยเจ้าเว้าเจ้าว่าหยังก็ ว่าเว้าเลยเว้าเลยได้ยินอยู่ ใหญ่แล้วว่าสิตายมือ
ปล่อยเลยบ่สนใจหยังไง
โอ้โหครับเดี๋ยวบอยกับแอนลงไปดื่มน้ำสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบอีกรอบหนึ่งอย่าเพิ่งไปไหนนะครับอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวช่วงนี้ฟังเพลงจากน้องเวฟนวพลครับ
ขอบคุณครับ